สวัสดีครับผมหนูทดลอง Lazada กลับมาอีกแล้วครับผม เหมือนทุกครั้งครับผมสั่งสินค้าจาก Lazada นะครับผม แล้วก็รีวิวสินค้าที่สั่งมานะครับรีวิวมันทุกอย่างรีวิวแบบบ้านๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างจากในจักรวาลนี้รีวิวได้ คราวนี้ก็สั่งมาเป็น ไอเนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จริงๆมันคือกล่อง ไพ่มายากลแหละ ดูสิครับว่า มันสมบูรณ์ไหมคือเขาส่งมาเขามีอะไรให้เรามาบ้าง We claim access trademark right โอเคครับ เขาไม่ได้ให้คู่มืออะไรมาเลย คนที่เล่นคนไม่เป็นอยากจะเล่นสั่งมานี่ก็ ราคาเท่าไหร่นะ โป๊กเกอร์มายากลยี่สิบสี่บาทอาจจะไม่แพงนะ สั่งมานี่อยากจะเล่นมายากลซะหน่อย แต่ไม่มีคู่มือเลยเล่นไม่เป็นพอดีว่าตอนเด็กๆผมสนใจมายากลพอจะเดาทางได้นะครับผม อ่ามันจะ work ไหมสมมติว่า แกะออกมานะครับผม ก็จะมีไพ่อยู่นะครับผมประมาณหนึ่งนะครับ ไพ่อยู่หลายใบเลย นะ คือ ดึงไพ่ดึงไพ่ จับยากเหลือเกินโอเคครับ โอเคนะครับเปิดกล่องออกมานะครับผม ก็จะมีไพ่หลายใบนะครับ ก็จะดึงไพ่ออกมาใบหนึ่งนะครับ เป็นอะไรเนี่ย เจ็ด โพแดงนะครับผม แล้วก็จะเสียบเจ็ดโพแดงกลับเข้าไปในกล่องนะครับ เสียบเจ็ดโพแดงกลับเข้าไปในกล่อง เสียบยากจริงวุ้ย นะครับเสียบเจ็ดโพแดงกลับเข้าไปในกล่อง แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ อืม อันนะครับผม นะ แล้วคราวนี้ก็ เปิดกล่องออกมายังไงวะ อืม โอเค งงแล้วครับ สรุปว่าผมว่าไม่ผ่านนะเนี่ย นะ ขายไพ่มายากลแต่ไม่บอกว่าวิธีการเล่นเล่นยังไง ผมเองยังเดาไม่ได้เลยทั้งที่ตอนเด็กเล่นมายากลมาเยอะ โอเค เอาเป็นว่า ก็ราคาถูกดีนะครับ แต่ซื้อมาแล้วอาจจะเล่นกันไม่เป็นนะ ก็ผ่านแล้วกัน รีวิวแค่นี้แล้วกันคลิปนี้ สวัสดีครับ